เรามาดูหมานอนกันนะคะ นอนคอแข็งเลยพี่แสบนะ อากาศเย็นนะคะ อ๋อวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมารีวิวนะคะ ผ้าปูนะคะ เป็นผ้าปูนะคะสำหรับน้องหมานะคะที่เป็นผ้านะคะรองฉี่นะคะสำหรับน้องหมานะคะ ซึ่งสามารถซักได้แล้วก็แห้งไวมากเลยนะ อันนี้คุณแม่แนะนำเลยนะคะ พื้นหนึ่งอยู่ประมาณที่ร้อย รวมส่งนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ แต่ว่าใช้ได้ตลอดนะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นสี่ชั้นนะคะ ก็คือเป็นผ้าอย่างนี้ แม่ใช้มาตลอดเลยนะกับพี่แสบ แล้วก็มันก็ข้างด้านล่างจะเป็นแบบนี้ เป็นปุ่มๆอย่างนี้นะคะสำหรับน้องหมาของพี่แสบเนี่ยราคาแพง เพราะว่าพี่แสบตัวใหญ่ เพราะผ้าตัวเนี้ยนะคะจะนะคะเอ่อทั้งหมดเลย เท่ากับตัวพี่แสบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ลักษณะผ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถซักได้แล้วก็แห้งเร็วมากๆนะคะ ใส่ ถ้าเกิดมีแดดจัดๆเนี่ยแป๊บเดียวแห้งแล้วนะคะ ซึ่งเราจะต้องปูให้สุนัขนอนนะคะ เหมาะสำหรับสุนัขสูงวัยนะคะ ที่ฉี่ฉี่เล็ดนะ และนะคะสุนัขเด็กไว้ฝึกนะคะ เวลาเราจะฝึกให้เขาฉี่เนี่ย เราก็จะบอกเขาว่าฉี่ตรงนี้ ถ้าเป็นตัวเล็กๆอะนะคะ แล้วน้องหมาก็ต้องมาฉี่ตรงนี้ เขาจะได้ไม่ฉี่เลอะเทอะนะคะ เราก็ไม่ต้องตีเขานะคะ ซึ่งพี่แสบเนี่ยก็คือฉี่เล็ด เราก็จะใช้วิธีนี้ เนื่องจากถ้าเกิดใช้ตัวที่คุณแม่เคยรีวิวไปนะคะ มันใช้แล้วทิ้ง แล้วทีนี้คำนวณแล้วตกวันละ ถ้าพี่แสบฉี่ประมาณรอบถึงสองรอบก็ตกวันละแปดบาทเลยนะคะ อันตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ ใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วก็เป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะ ก็เป็นการรักโลกไปในตัวนะคะ แต่อันนี้มันมันคือมันใช้แล้วทิ้งอ่ะเป็นเหมือนวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ แม่ก็เลยซื้อตัวนี้มาลอง แม่แนะนำเลยว่าโอเคใช้ดีมากสำหรับตัวแม่นะที่แม่ใช้นะคะ เดี๋ยวแม่จะทิ้งลิงก์ข้างใต้นี้ไว้อะนะคะ คือควรค่าแก่การซื้อมากๆนะ แล้วมันจะมีอันเนี้ยช่วงนี้นะคะ มันจะมีโค้ดโค้ดนะคะลดจาก Shopee นะคะสำหรับน้องหมาเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ข้างล่างมันจะเป็นเนี่ย เป็นคล้ายๆแบบ แผ่น แผ่นพลาสติกนะ แต่เป็นแบบมีปุ่มๆนะคะ กดได้อย่างเงี้ย นะคะ ไม่ลื่นน้องหมา น้องหมานั่งตัวเล็กๆไม่ลื่นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้จาก Shopee อีกแล้วนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แม่ว่านะคะ ทุกคนควรมีนะ ถ้ามีน้องหมาแก่ๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้พี่แสบหลับนานมากนะคะ ก็จะหลับอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปหากันดูนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่คิดคนไหนคิดว่าจำเป็นต้องใช้นะคะ ตัวนี้นะคะมันซักได้ คุณแม่เลยคิดว่าคุ้มกว่า เพราะว่าถ้ารวมส่งมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทใช่ไหม อันนั้นมันสี่บาท ถ้าเราใช้ทุกวันตกเดือนนึงก็หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วอะค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คือมัน ร้อยยี่สิบทุกเดือนมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่แล้วก็รวมถึงเจ้าหนี้นะคะ ก็คือพี่แสบนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ ผู้บอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พี่แสบตื่นไม่ตื่นเลยแสบ แสบ แสบ อ้อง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 เนาะน่าเห็นไหมคะ ตื่นแล้วอาแววเชียว เราไปกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ